กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มา พ้อกันในช่อง i Zard มื้อนี้สิมาเว้า เรื่องบักทองมันฆ่าแม่ ผู้ใดล่ะว่าคือบักทอง เป็นหยังคือฆ่าแม่ ไปเราไปฟังกันเลยไป เหตุเกิดอยู่ที่ จังหวัดยโสธร ณ บ้าน แห่งหนึ่ง ของยโสธร ก็คือบ้านตาดทอง มีครอบครัวหนึ่ง มีแม่กับลูก ลูกชายก็คือลูกชายก็ชื่อทอง ใน ฤดูกาล ไถนา บักทองก็ออกไปไถนาแต่เช้า เช้ามืดนะครับ คนสม คนบ้านนอกก็สิออกไปเฮ็ดงานก่อน ค่อยกินข้าว ตะเว็นขึ้นจั่งได้กินข้าว บ่คือจั่งคนสมัยมื้อซุมื้อนี้เดะ คนสมัยมื้อนี้กินข้าวก่อนเฮ็ดงาน แต่นำ บ้านนอกนำอีสานบ้านนอกเราก็ ก็ยังมีอยู่เฮ็ดงานก่อนกินข้าว บักทองนี่ก็ ไปไถนาตามปกติแหละครับ ออกไปแต่เช้ามืดเลยก็ ไถนาจน เมื่อยจนเช้าจนตะเว็นขึ้น ปกติแม่ก็ต้องมาส่งแล้วตะเว็นขึ้นมันสวยแล้วตะเว็นขึ้น เหลียวหน้าเหลียวตาไปเบิ่งทางบ้านก็ บ่ทันได้เห็นแม่มา เหลียวเข้าไปบ้านอีกเหลียวแล้วเหลียวอีก จนตะเว็นสิขึ้นตรงหัวแล้ว เหลียวแล้วเหลียวอีกแม่ก็บ่ทันมา พอดีมื้อนี้แดดก็ร้อน กว่าปกติ ไถนาไปจน บักทุยอะ บักทุยคือควาย มันก็บ่ไหวแล้วมันก็ร้อนแดดทั้งร้อนแดดทั้งหิวน้ำหิวหญ้า บักทองก็บ่ไหวแล้วสิเป็นลมแล้ว บักทองก็เลยปล่อยบักทุยไปกินหญ้า บักทองก็มานั่งพักอยู่ใต้กกไม้ เซามีแรง ทันใดนั้น แม่ก็ย่างโกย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 มานำกันแท่นา พายไม้หาบใส่กองข้าว แล้วก็ตาน้อยมา บักทองเหลียวไปเห็นกองข้าวเมียกูเอากองข้าวน้อยมาแท้มันสิอิ่มอยู่บ่กองข้าวใหญ่มันคือบ่เอามาวะ พอมาฮอด บักทองก็ถาม อีเฒ่ามึงไปไสมาคือมาช้าแท้ แม่ก็ตอบว่า แม่ก็ไปแข่งขันแหล้วเลยมาช้า กูหิวสิตายอยู่แล้ว ก่องข้าวก็เอามาแต่ก่องน้อยน้อย กูสิกินอิ่มอยู่ติ แม่เว้า ถึงก่องข้าวจะน้อย ก็น้อยต่อนแต่น แน่นในดอกลูกเอ้ย ลองกินเบิ่งก่อนทอง ความหิว ความเมื่อย ความล้า ความโมโห หูอื้อตาลาย บ่ยอมฟังเสียงของแม่ เกิดความโมโหอย่างรุนแรง บักทองก็จับได้ไม้แอกน้อยฟาดเข้าง่อนต่อแม่ตับหนึ่ง แม่ล้มทวน พอฟาดเสร็จมันก็มากินข้าว พอกินกินไปจนอิ่ม บางคนก็ว่ามันกินแล้วมันติดคอมันแค้น พอแค้นแล้วมันสำนึกผิด สำนึกผิดก็เลยไป เข้าไปหาแม่ที่มันเอาไม้แอกน้อยตี บ่ทันแล้วแม่ แม่ตายแล้ว พอตายแล้วก็ ร้องไห้ไก่ขัน โอบกอดแม่ร้องไห้ไก่ขัน สำนึกผิด อนิจจา แม่สิ้นใจไปเสียแล้ว
บัดนี้จะ ได้กล่าวประวัติเรื่องราวของข้าวน้อยฆ่าแม่ ในสมัยแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตาทอง บ้านนั้นมีอาชีพทำนา จะกล่าวถึงลูกกำพร้าที่ชื่อว่าเจ้าทอง เดือนหกฝนตกน้ำนองจะกล่าวถึงเจ้าทองพาควายไปไถนา เจ้าทองทำนากับแม่วันนั้นสายแท้รอแม่ไม่เห็นมา เจ้าทองหิวข้าวจนตาลายหิวจนแสบใจทั้งจมทั้งไถนา จะกล่าวถึงแม่ของเจ้าทองหากเอากองข้าวน้อยไปส่งลูกที่นา พอมาถึงจึงเอิ้นใส่ลูกให้เจ้าผูกควายไว้มากินข้าวซะ แม่เอาข้าวมาส่งเจ้าแล้วขอให้ลูกแก้วมากินข้าวสาลา มีแก้วบองพร้อมทั้งปิ้งปลามากินซาลูกลาแม่เอามาส่งให้ เจ้าทองพอเห็นกองข้าวน้อยย่านข้าวมีน้อยเลยห้องมาใส่ กองข้าวใหญ่ เป็นหยังบ่เอามาโอ้ยหามึงแพงไว้ท่าผู้ใด แม่เลยบอกกับลูกว่า กองข้าวน้อยก็จริงอยู่ล่ะแต่ว่ามันแน่นนาย กินสะก่อนจึงว่ามารดาลูกจะรู้ว่า มันน้อยหรือมันใหญ่ เจ้าทองหิวข้าวเหลืออดเลยโปรดแอกน้อยจะฆ่าแม่ทันที แม่แลเห็นว่าลูกจะมาตีเลยวอนให้ลูกปราณีอย่าตีแม่เด้อลูกเด้ออย่าตีแม่เด้อลูกลา ทองจะน้องลูกลา อย่าฆ่า แม่ ฟังกระแส แม่ก่อนนะลูกนะ อย่าฆ่าแม่บาปกรรมจะทำมา